อ้วน กูเอาเงินให้กับมึงเลยได้บ่แล้วให้มึงจ่ายให้กู
กูกินก๋วยเตี๋ยว กูกินอย่างกันเฮ้ย กินข้าวเด้อ ไปกินก๋วยเตี๋ยว เทพกินก๋วยเตี๋ยวปะ มึงอะชีวิตดีดิ ต้องกินแบบนี้ได้หรอ โอ๊ยจังไร เต็ม ยังเห็นมันส่งคุณแบบนี้เป็นตัวอย่างป่ะนะ
กินมาแล้ว ผู้หญิงด้าเนี่ย เห็นแม่กับกินเซอร์ซ่าลูกอีฮา นั่นสวยอุ้ย อีกิฟเป็นไรอ่ะ
ไอ
ตายแน่ๆเลย เอ้ยเมียงซอยมันเลยเมียง
กรณีที่ผู้ป่วยอาหารติดคอ 1. ผู้ช่วยเหลือยืนข้างหลังผู้ป่วย ใช้แขนสองข้างโอบเอวผู้ป่วย 2. ผู้ช่วยเหลือกำหมัดข้างหนึ่งวางบริเวณเหนือสะดือผู้ป่วยเล็กน้อย ใต้กระดูกอ่อนหรือลิ้นปี่ 3. ผู้ช่วยเหลือใช้มืออีกข้างจับมือที่กำหมัดไว้ ดังรูปที่ 2 การอัดท้องเข้าแรงๆ เร็วๆ ขึ้นไปข้างบนคล้ายกับจะพยายามยกผู้ป่วยขึ้น 4. กระทุ้งท้องหลายๆ ครั้งจนกว่าสิ่งแปลกปลอมจะหลุดออกมา หรือจนกว่าผู้ป่วยจะหมดสติ
น้องหันมองทางซ้ายแล้วหันมองทางขวาพี่กับพริบตาเลยยิ้มมาหัวใจเต้น ผู้หญิงคนไหนมองมาพี่ก็แซวพี่ก็เห็นไม่อยากปล่อยให้ใจเต้นจนวายตาย น้องรักพี่มากขอเบอร์แรกไลน์อยากถามพี่ว่าพี่มีเมียหรือยังถ้ายังไม่มีน้องจะจีบเอาจนแก้วมาโบกมือบายบาย
ไอนะ
คุยกันนะ เช็ดไลน์นะรักพี่มากนะ ถูกใจพี่มากก็เลยจะไปชนแก้วจิบเบียร์เมาเมาให้จะกลับไปร้องเซลใจของน้องเป็นของพี่แล้วอยากเป็นคู่ครองพี่และไม่คลาดแคล้ว